ขณะนี้ข้อยและเจ้ากำลังกำจัดหญ้าซึ่งเป็นศัตรูของข้าว ด้วยการใช้ห่านดิน ห่านดินกินหญ้า ห่านดินกินหญ้า บ่แม่นห่านดินเอามาลาบ ดูหน้าสิคะ ห่านดินกินหญ้า ไม่ต้องห่วง เราไม่ต้องใช้เคมี ไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้า จะใช้ทองมาปราบหญ้า แล้วก็จะเกิดความสุข ดูสิ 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 เบิ่งเด้อพี่น้อง มันขนาด สิเอาให้แล้วเลยเนี่ย เนี่ยนะ หมุนลงดูๆ เลยค่ะ มันนั่นน่ะ เขาเรียกว่าห่าน ห่าน แปะเดือดเติด ข้าวก็สิงามขึ้นตั๊วบัดติเนี่ย บัดติเนี่ย